แล้วก็เด็กๆนี่แหละสลับกันทายว่า
มันคืออะไร
เป็นรูปอะไรทายไม่ถูกเลยว่ามันเป็นอะไรอ่ะ
ต้นไม้ปกติ
ยังคิดไม่ออกอ่ะผีเสื้อสมุทรใช่
เดี๋ยวเรามาเทเลย
มา โน่เด็กๆติดใจนะคะเมื่อวันก่อนพาระบายสีใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ระบายสีด้วยมือใช่ไหมคะ
ใช่แต่จะเป็นกระดาษใหญ่คราวนี้เป็นกระดาษเล็ก
อันนี้ให้คนละแผ่นเลยค่ะติดใจอ่ะมาทำต่อกันเดี๋ยววันนี้เรามีเกมดีกว่าให้เด็กๆวาดใช่ไหมคะแล้วก็ป้าป๋ากับแม่แล้วก็เด็กๆนี่แหละสลับกันทายว่า
ค่ะ แล้วก็ มันคืออะไร
เป็นรูปอะไร อ่า
ดู โอเคเดี๋ยวพวกเรามาเทกันเลยนะเดี๋ยวเราไปเทกันเลยสีเขียวค่ะ
อาหันไปทางนู้น โอ้ยใจเย็น หนูหนูเต็มหน้าแล้วพี่มินดา
หมดแล้วค่ะ
อ่าเห็นไหมค่อยๆลงไปแล้วนะโอ้พอยัง
แดงค่ะอ่ะแต่แดงมันหมดแล้วแม่ขอยืมหน่อยนะ
โอ้โหพอแล้วอ่ะมาเริ่มเลยค่ะใครจะวาดก่อนดี
โอเค หนู
โอ้โหพร้อมกันเลยก็ได้เพราะว่าคนละแผ่นมา
โอเคเริ่มระบาย
Show me your hands.
ไปเลย
แป้ม
ปั๊มสแตมป์เลยค่ะปึ๊บปึ๊บโอ้โห น่าเล่นจังเลยเนี่ยโอ้โห
คุณแม่ค่ะ แต่หนูไม่อยากเอาทายอะค่ะ
เป็นบ้านของเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย
อะไรใครอะคะ
ฮะของพี่มินดา เอ๊ะป่าไทยสิ
ถ้าผู้ใหญ่อยากทายก็ทายได้ ถ้าเด็กไม่อยากทายก็ไม่ต้องทาย
อืม แตงโมหรือเปล่านะหรือว่าอะไรดีอะป๋า
เราจะใช้สีเขียว
ปลาปลากระเป้า
อันนี้ประตูรั้ว
ยังไงก็ยังไม่โดนตัด
ประตูรั้วทายไม่ถูกเลยว่ามันเป็นอะไรอะน้องมิลิน
โอ้ยสวยอ่ะ
ของพี่มินดารู้แล้ว สวยอยู่คนเดียวหรือเปล่า
โอเค
เพื่อนๆพิมพ์เข้ามาทายดีกว่าว่าน้องวาดรูปอะไร
พิมพ์พิมพ์เข้ามาถ่ายกันเลยนะคะจะได้รู้
ผสมกันในมือ
อ่าผสมกันในมือออกมาเป็นสีอะไรนะ
แล้ว ทีนี้
อืม
โอ้โห
ติ๊ก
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 โอ้โห
ติ๊ก ติ๊ก
แมงกะพรุนกำลังมาแล้วทุกคนหลบเลย
ติ๊ก
โอ้โห
ติ๊ก
ต้นส้มเหรอคะเนี่ย
ติ๊ก
โอ้โห ครบทุกสีเลยค่ะ
ติ๊ก จ้ะ ติ๊ก
มาละกำลังมาละอืม
ต้องมีหลายอัน
อ่ะแตะแตะ
ติ๊กติ๊กติ๊ก
อันนี้แม่ว่าน่าจะเป็นไอติมเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย
โอเค อธิบายรูปสิเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า
เฉลยคือ
อ่ะพี่ไม่ได้เฉลยสิแต่แด้
ต้นไม้ปกติ
ต้นไม้ปกติแล้วเป็นลูกอะไรคะสีแดงกับสีส้ม
เอาคือดอกไม้ค่ะ
อ่ะมิลินมาเฉลยรูปตัวเองสิคะเดี๋ยวค่อยไปล้างมือมาบอกสิน้องมิลินวาดรูปอะไรคะ
แม่กับพี่มินดากับป๋าคิดว่ารูปอะไร
โอ้ป๋าว่าเป็นลูกแอปเปิลใบใหญ่
โอ้โห
แอปเปิ้ลจ้ะ
สตรอเบอรี่กวนแล้วกัน
แล้วมินดาล่ะ
ก็ ก็คิดเหมือนกับป๋า
คนวาดอย่างนี้เหรอ
ยังคิดไม่ออกค่ะวาดเสร็จแล้วขอคิดก่อนนะว่าวาดรูปอะไร
ทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้า
ฮะ
ทุ่งหญ้า
ทุ่งหญ้าเป็นสีแดงเหรอคะ
โอ้มันแสดงว่ามันมันมันแก่แล้วแน่เลยใช่ไหม
ใช่
ภาพต่อไป
นี่
อยากวาดด้วย
เดี๋ยวนี้จะวาดให้
งั้นคราวหลังนี้ต้องวาด
เด็กๆวาดร่วมกันเลยเนาะ
โอ้โหนี่มา
เพื่อนๆตามดูนะ
สีแดงเลยแล้วกันสีไม่พอแล้วอะค่ะขอสีแดงเอาสีส้มก็ได้อะ อู้อุ้ยมือแม่ใหญ่อะ ให้เพื่อนๆทายนะคะว่านี่คืออะไร นี่คืออะไรดูซิเป็นตัวอะไรนะป้าป๋าทายซิ
มีแพนด้าป่ะ
อันนี้คือต้นหญ้าค่ะ
อ๋อมีต้นหญ้าด้วยอ่ะ
หนูว่าต้นหญ้าให้
โอเค
และหนูวาดตัว
จะวาดหญ้าข้างล่างก่อน
โอเควาดหญ้าข้างล่าง
อ๋อแมงมุมมากินหญ้าข้างล่างใช่ไหม
เฮ้ยโอ้โหพี่มินดามาแล้วนี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
นี่
โอ้โหให้ทายซินี่ตัวอะไร
ทะเลต้องยาวหน่อย ทะเลมันจะยาวก็เลยต้องวาดไปถึงนู่น ทะเลมีสองข้างเลยเหรอมิสลาค่ะค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วมาเดี๋ยวเราผลงานมาเรียงกันต่อกันดีไหมคะ
ดีค่ะ
มามามาอ่ะให้ให้อธิบายก่อนนี่รูปอะไรคะรูปอะไรอ่ะพี่มินดา
ป๋าคิดว่าอะไรคะ
อ่า แพนด้า
อืม
โอเคโอเคเฉลย
คือ
ผีเสื้อ
ฮะจริงเหรอ
ปีกนะคะ อันนี้ตัวค่ะ
อ่า แล้วตรงนี้อะไรคะข้างๆนี่คืออะไรคะ
ต้นไผ่ไม่ใช่เหรอหน้า
ข กอ
กรอบอ๋อวาดกรอบให้ด้วย
เอาป่านึกว่าต้นไผ่นะฮะ
แล้วฝั่งนี้สีน้ำเงินอะไรคะพี่มินดา
ทะเล
ทะเล
อ๋อผีเสื้อบินอยู่ในทะเลเหรอคะ
ค่ะ
ผีเสื้อสมุทรใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็มีหัวใจ
เออผีเสื้อสมุทรใช่
ว้าว
ตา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 
ทะแด ง อันนี้รูปอะไรนะคะ
ต้นไม้มีทุ่งหญ้าสวรรณา
เป็น ต้นไม้ในทุ่งหญ้าสวรรณาและมีผีเสื้อสมุทรออกมา
เล่น
ใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วแต่จินตนาการแล้วกันนะคะ
อันนี้คือปีกเหมือน อันนี้คือทะเลเหมือนกัน อันนี้คือกรอบสีดำๆ
อื มโอเค
เอามันกำลังเล่นแบบนี้อยู่
สวยงาม อ่า
และบินไป
ป่ะ
ทุ่งหญ้าสวรรณาผสมอยู่ที่ต้นไม้
ป่ะเป็นได้ทุกอย่าง
One
ที่อยากให้เป็น
wonderful wonderful
ไปเรียบร้อยยังเอ่ย
wonderful
ไปบอกชวนเพื่อนๆไปเล่นกันนะคะ
เหยื่อเชิญมัน เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราเชิญเพื่อนๆไปเล่นกันต่อนะคะ
อ่า
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ถึง ห้าพัน ไลค์ด้วยนะคะ
ให้ถึงห้าพันก่อนเนาะโอเค
ถึง ห้าพัน ไลค์
อ่าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
กริ๊งกริ๊ง
กิ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้งกิ้ง
แล้วก็ กดไลค์คนละหนึ่งไลค์
โอเคค่ะไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บ